คุณเคยประสบปัญหาการต่อกันพลาแบบนี้หรือไม่ใช้ครีมตัดแผลออกจากเนื้อกันแล้ว แต่ก็ยังมีรอยเห็นอยู่ จะทำให้กันพลาสุดรักของคุณกลายเป็นผิวที่เรียบแบบนี้ รอยเกรดเรียบแบบนี้ได้ยังไง วันนี้ KSK มีคำตอบในรายการ Hobby Trick
โอเค วิธีจะเอามันออกมาจากแผงนะครับอุ้ยเห็นตรงขอบกล้องแล้ว <laughs> นั่นก็คือครีมนะครับครีมถามว่าครีมเนี่ยใช้ได้ทุกแบบเลยไหมก็ผมยังไม่เคยลองแบบอื่นนะแต่อันนี้คือครีมสำหรับตัดโมเดลนะครับ ครีมนี้มันชื่อว่า ครีมหนานเย่นะครับของจีน ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือผมใช้มาปีกว่าแล้วมั้งนะครับ มันก็อาจจะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผม รับคมมันนิดหนึ่งนะ ใช้กระดาษทรายนะครับ รับคมมัน โอเค มาเริ่มกันเลย วิธีเอาตัวนี้ออกจากแผงนะครับก็คือตัดออกจากแผงนะครับ ง่ายดีใช่ไหม ผมแนะนำก็ให้มัน เวลาตัดเนี่ยให้ห่างออกจากแผง สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตัดแนบแผงเลยเนี่ย โอกาสที่จะเกิดฝ้าขึ้นมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ เป็นฝ้าขาวนะครับ มันอาจจะดูไม่สวย เวลาผมอันนี้คือผมตัดแบบ ตัดแบบไม่ค่อยดูเลยก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มันน่าชิดเกินไปนะ เวลาตัดก็ระวังระวังด้วยตัดสามด้าน ก็ได้แผงออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นมีรอยเกรดอยู่ จะเห็นรอยเกรดอยู่นะครับ รอยเกรดเนี่ยก็ใช้ครีมตัดนะครับ ผมแนะนำเวลาเก็บเกรดที่มันเป็นเศษเล็กๆอ่ะ ให้ตัดมานะครับ แล้วก็ใช้มือจับนิดหน่อย แล้วก็ทิ้งนะครับ จะได้ดูเรียบร้อยนะ <laughs> เพราะว่าบางทีตัดแล้วมันกระเด็น ไปทั่วห้องนะครับ แล้วพอแบบหล่นตรงพื้นบ้างหล่นตรงอะไรบ้างนะครับพอหล่นลงตรงพื้นเนี่ยเราเหยียบเนี่ยมันก็ มันจะหงุดหงิดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องเก็บกวาดนะครับ ก็ตัดอีกอันหนึ่งจึ๊บ ได้ประมาณนี้นะครับ รอยเกรดเนี่ยก็จะดู หายไปนะครับ ใช้ว่าหายไป ต่อไปนะครับก็ใช้เป็นในส่วนของ กระดาษทรายนะครับ นี่ อันนี้คือแท่งกระดาษทรายนะ อันนี้คือติดแบบติดกาวนะครับสองชั้นเลย มันจะได้ดูแข็งขึ้นนะครับ นี่ กระดาษทรายนะ อันนี้คือกระดาษทรายเบอร์400นะ คือผมใช้มาค่อนข้างหนักหน่วงแล้วอันนี้ เวลาเก็บไหม จริงๆ หลายๆคนใช้อาร์ตไนท์ก็ได้นะครับ แต่อาร์ตไนท์ผมเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาปาดชิ้นงานไปเนี่ย มันเสี่ยงที่จะโดนชิ้นงานและเป็นรอยขาดได้เลยนะครับ ถ้าใช้ไม่ดี ผมว่าใช้กระดาษทรายผมว่าน่าจะ safe สุดนะครับ ค่อยๆขัดนะครับ เวลาขัดก็อย่าขัดมันเกินนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ ผมว่ารอยเกจมันก็ค่อนข้างจะหายไปแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เรียบนะครับ ใช้แปรงปัดหน่อย นี่เบอร์400นะครับใช้ขัดนะครับ ตรงนี้ครับ เวลาตัดก็พยายาม จำไว้นิดนึงนะครับว่ามีรอยเกจตรงไหนบ้างเผื่อเราลืมนะครับเพราะผมก็เคยลืม นี่ ปัดไป ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแนวโค้ง แนวโค้งเนี่ยผมจะใช้มันจะเป็นโค้งๆนะครับโค้งๆผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์400นะครับของอันนี้ของ display นะเป็น display เบอร์400ขัดนะครับ เห็นไหม ขัดเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมาก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ต่อไปนะครับผมก็จะใช้เบอร์กระดาษทรายนะครับเบอร์600ขัดนะครับ อันนี้เบอร์600ขัดไป ถามว่าขัดเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับก็ มันแล้วแต่ความรู้สึกนะครับว่าขัดแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ใช้สายตาดูนะครับแต่อาจจะดูยากหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมพอกะประมาณได้อยู่นะครับว่าแบบไหนมันเท่าไหร่มันถึงจะพอนะฮะ ชื่อประมาณนี้ สำหรับใครเป็นมือใหม่นะครับใช้แค่ครีม ก็ได้นะครับ แต่นี่คือผม บอกแบบละเอียดนะ นี่คือเสร็จกับเบอร์600แล้วนะครับต่อไป ถ้าจะให้มันเรียบมากกว่านี้นะครับแบบเงาๆเลยก็ นี่นะครับ มันคืออะไรครับมันคือตะไบขัดเล็บนะครับ ร้านเสริมสวยก็อาจจะมีกันนะครับตะไบขัดเล็บเนี่ยมันก็ไม่กี่บาทนะครับซึ่ง ผมว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือมันค่อนข้างจะสึกหรอแล้วนะครับ อันนี้คือขนาดสึกหรอนะแต่ผมใช้ดูว่าขนาดสึกหรอเนี่ยมันก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดู นี่รอยเกล็ดที่อยู่ตรงนี้ครับ ใช้ฟองน้ำครับอันนี้คือด้านหยาบนะครับ ด้านหยาบของฟองน้ำเนี่ย มันแล้วแต่บางยี่ห้อนะครับแต่ถ้าเป็นเขียวๆแบบนี้มันจะมี2อย่างก็คือเป็นเบอร์ 1000 กับเบอร์800อันนี้น่าจะเบอร์ 1000 นะ นี่ ขาดแล้วนะครับมันก็จะได้ความเรียบมากขึ้นนะครับแล้วก็ ความเงาที่มากขึ้น นี่ซึ่งมันยังเงาไม่สุดเงาให้สุดก็จะเป็นด้านสีขาวนะครับด้านขัดเงาขัดไปเลยครับ ขัดจนมันมีเสียง แบบนี้นะครับ แปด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 นะ นี่เป็นไง รอยเกตหายไปแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จพิธีนะครับสำหรับการต่อของสำหรับการต่อกันดั้มของผมนะครับ ถือว่าเสร็จพิธีแล้ว ผมจะมาขัดทุกด้านต่อ วิธีผมเนี่ยอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันเป็นวิธีที่ ค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยนะครับ อันนี้ รอยเกตที่ค่อนข้างจะ เรียบที่สุดที่ผมจะทำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รอยเกตก็ได้หายไปแล้ว มันจะมีการขัดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะใช้ตะไบ มันเรียกว่าตะไบแก้ว ตะไบแก้วนาโนตะไบแก้วขัดเงาอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมไม่เคยใช้นะ เอาเป็นอันนี้ดีกว่าผมจะไม่ฟันธงว่ามันดีหรือไม่ดี ผมจะ คลิปหน้าผมจะหาซื้อมาใช้ดูนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมใช้มา ค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับ ซึ่ง ผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีเลยนะครับสำหรับเก็บรอยเกล็ดกันพลานะครับ อันนี้คือชิ้นหนึ่งนะครับ ผมจะใส่อีกชิ้นหนึ่งนะ
ตัดนะครับ ตัดก็ เล็งๆนิดนึงนะครับ ว่าอย่าให้มัน โดนชิ้นงานมากจนเกินไป อย่าเพิ่งแนบชิดนะครับ แนบชิดก็ ค่อยมาตัดแยกทีหลัง หลังจากใช้ครีมตัดแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็อันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นผิวโค้ง ค่อนข้างโค้งนะครับ โค้งใช้กระดาษทรายแบบฟองแบบ ตะไบฟองน้ำนะครับ อันนี้คือด้านหลังเป็นฟองน้ำนะ ขัดไปนะครับ ต่อมาใช้เบอร์600นะครับขัด แล้วก็ใช้เบอร์ 1000นะครับขัด ตามด้วยขัดเงาไว้ดีไหม นี่ เงาแล้วเห็นไหม นี่ แล้วก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ ตอนนี้เนี่ย คือรอยเกล็ดมันหายไปแล้ว นะ อีกด้านหนึ่งนะครับ รอยเกล็ดรอยที่เป็น400ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เบอร์600ขัด มา 1,000 ครับ ขัดเงาต่อ นี่เป็นไง เรียบไหมทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายแยกให้ดูดีกว่า
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อกันพลาแบบมือใหม่ กับ แบบ ที่จะเก็บเกจให้เรียบนะครับ ก็ผมได้รีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาพประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าการต่อกันพลาเนี่ย มันคืออิสระนะครับ ใครจะต่อยังไงก็มีเทคนิคของส่วนตัวนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ที่ผมคิดว่ามันโอเคสำหรับผมนะครับ แถมราคาที่ ใช้ในการต่อกันพลาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ก็จริงๆเนี่ยกระดาษทรายหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะครับ ไอ้ตรงเพลทแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นต้องเพลทที่ซื้อในออนไลน์ก็ได้นะครับ จะเป็นเพลทที่แบบว่าเป็นพลาสติกหรือ อะไรก็ได้นะครับ ที่ตัว ATK ยังใช้ได้เลย ส่วนครีมก็ใช้ที่ตัดเล็บก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะ ผมยังไม่กล้า ผมยังไม่อยากโดนแม่ตี เป็นไงบ้างครับสำหรับการแชร์การต่อกันพลาของผม ใครมีเทคนิคการต่อกันพลาเป็นยังไงก็ แชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการต่อกันพลานะครับ และสนุกกับงานอดิเรกของตัวเอง ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ จ้านี้